สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้รายการท่องเที่ยวไปกับเพลง พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่สถานีรถไฟบางแก้วนะครับ บางแก้วเป็นอำเภออำเภอหนึ่งของจังหวัดพัทลุง ซึ่งทางทิศเหนือจะติดต่อกับอำเภอเขาชัยสน ทิศตะวันออกติดกับทะเลสาบสงขลาพัทลุง ทิศใต้ติดกับอำเภอปากพยูนและอำเภอป่าบอนทิศตะวันตกติดกับอำเภอตะโหมดนะครับ ท่านผู้ชมที่จะ นั่งรถไฟมาเที่ยวสถานีบางแก้ว หรือจะมาเที่ยวที่ อำเภอบางแก้วก็สะดวกสบายนะครับ นั่งรถไฟปลอดภัยทุกเส้นทาง ท่านผู้ชมครับก่อนจากกันวันนี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ